สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นคลิปของราศีเมษนะคะสระเอมมาสบริสีค่ะ ขอพลังอำนาจแห่งไพ่ยิปซีนะคะ ช่วยชี้แนะช่วยชี้ชะตาราศีเมษด้วยเถิดขอให้ดีๆนะคะ การเงินและโชคลาภของราศีเมษเป็นอย่างไรบ้าง ราศีเมษอธิษฐานตั้งสมาธิสื่อถึงไพ่ยิปซีกันเลยค่ะ ใบแรกค่ะของราศีเมษค่ะ โชคลาภและการงานของราศีเมษเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตั้งสมาธิสื่อถึงไพ่ดีๆจะได้แม่นๆนะคะ ใบที่2ของราศีเมษค่ะ ว้าว ใบที่3ของราศีเมษค่ะ ใบที่4ของราศีเมษค่ะ โชคลาภและการเงินของราศีเมษเป็นอย่างไรบ้าง สมาธิสื่อถึงไพ่ยิปซีกันนะคะ ใบที่5ของราศีเมษค่ะ The High Priestess ค่ะ ไม่น่าเกลียดค่ะ โชคลาภและการเงินของราศีเมษ Temperance ค่ะ ใช้ได้เลยค่ะ ทุกคนย่อมมีเจ้ากรรมนายเวรมีความท้อแท้ค่ะ หมอเชื่อนะคะว่าการทำบุญใส่บาตรหรือการสวดมนต์ไหว้พระนะคะ ช่วยปัดเป่ารังควานแล้วก็ช่วยปัดเป่าอุปสรรคได้ค่ะ ดูแลพ่อแม่ก็เป็นสิ่งดีๆนะคะ ใบที่4ของราศีเมษค่ะ หันหลังให้กันและน่าจะสู้กันเสร็จแล้วค่ะ ประชุมเสร็จแล้วค่ะ ถือดาบและวางดาบค่ะ ยังมีแรงที่จะไปต่อได้ค่ะ ใบที่5ของราศีเมษค่ะ มีงู มีหัว ปีศาจ มีถ้วย มีงูค่ะ ไม่ล้มนะคะ ราศีเมษยังใช้ได้อยู่ค่ะ ทุกคนมีเจ้ากรรมนายเวร มีคนชอบและมีคนไม่ชอบค่ะ ใบที่1ใช้ได้เลยค่ะ ราศีเมษถือว่าดีนะคะ ใบที่2ใช้ได้เลยค่ะ Temperance ค่ะ ใบที่3 4 และ5นะคะ โดยรวมแล้วของราศีเมษดีค่ะ โชคลาภการเงินและโชคลาภนะคะ ดีค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ 50-50 ค่ะ ขอให้ราศีเมษทุกคนโชคดีค่ะ